สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุโอมแม่นางธรณีอยู่แล้วหรือยังเอกจังโลกันตวิทู สาธุคุณแม่คุณยายผู้รักสมรักษาในสถานที่นี้ก็ดี คุณแม่นางธรณีก็ดี ลูกหลานมาเมื่อนี้ลูกหลาน <coughs> ได้นำ <coughs> หมากสีคำยาสีม้วนผ้าหวานสีผ้ามาถวายคุณแม่เด้อตามสัจจาวาจาที่ลูกให้ไว้ ถ้าลูกหลานว่ามีโชคมีลาภงวดหนึ่งท่านว่าลูกหลานสินำมาให้มื้อนี้ก็ได้นำหามาให้แล้วก็ขอให้คุณแม่เมตตาเอ็นดูและช่วยเหลือ เพราะว่าลูกสิทำสิ่งใดก็ขอให้ลูกให้หลานทำสำเร็จสำเร็จเด้อแม่เด้อขอให้แม่เอ็นดูและช่วยเหลือขอให้ท่านรู้แล้วก็ขอให้ท่านช่วยลูกด้วย เพราะว่าทางโชคทางลาภทางเลขมงคลก็ขอให้เป็นมงคลแก่ลูกแก่หลานแก่พี่แก่น้อง ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ดีสุผู้สุคนก็ดีในสถานที่นี้ก็ดีนอกจากนี้ก็ดี ก็ขอให้แม่จงมาเสวยเชยชมนะแม่เด้อ
สาธุสาธุสาธุครับ สาธุเด้อพี่น้องเด้อ
ขอให้ห่างให้มีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปรารถนาโชคก็ขอได้โชคปรารถนาลาภก็ขอได้ลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้ได้ให้ดี เพราะว่าทิศทางการค้าการขาย ก็ขอให้รุ่งให้เรื่องขอให้ขายดับขายดีขอให้มีกินมีใส่เด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
ขอให้คำ อธิษฐานของข้าพเจ้าจงไปฮอดไปถึง ไปฮอดไปถึงเด้อหลวงปู่หลวงตาปู่นำแสนสิริจันทานาคราชก็ดี ผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์มีเดช <coughs> จงได้โปรดเมตตาแก่ลูกแก่หลานแก่พี่แก่น้องก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง คุณแม่นางธรณีไม่ได้ฝันอะไร <laughs> หรอกเท่าไหร่หรอกนะแต่บางทีก็ไม่รู้แต่ก็คิดว่านะปู่ท่านคงจะเมตตานะ ไม่สามตัวก็สองตัว แต่ปู่ของท่านคงจะให้แหละ
ครับ
แต่ปู่ก็เลยบอกว่าถ้ายังไงก็ ให้หลายๆอย่างมันผ่านไปสักหน่อยนึง
ครับ
เพราะว่าอาจจะใกล้ๆวันละเพราะว่า ดูแถวๆใกล้ๆวันละเพราะว่า ก็ค่อยมาหาวันหาเวลาหรือ ก็คงจะไม่เกิน ใกล้ๆวันแถว13หรือ14นี่แหละ
ครับ
แต่ถ้าเป็นวันจันทร์วันพุธวันพระอย่างเงี้ยก็คือจะลงไม่ได้แค่นั้นแหละ
13 วันพุธค่ะ
ครับผม
14 วันพฤหัส
14เพราะว่ารอบก่อนที่มาลงวันพฤหัสสองรอบเนาะเดี๋ยวเลขเข้าทั้งบนทั้งล่างก็วันพฤหัส
ต้องอ๋อพฤหัส14เนาะ
14
โอเค โอเค เดี๋ยวประมาณนี้แหละเนาะ
14เลยผมว่า
ประมาณ14แล้วเนาะ
รอบก่อนคือมาวันพฤหัสได้19
ครับ
มาพฤหัสที่ได้97
ครับ
ถ้าช้าไปก็ซื้อลอตเตอรี่ไม่ทัน
ก็ประมาณเพราะว่ามาตอนนั้นมาวันที่ฉายหนังในวันพฤหัสเนาะ ก็ได้19กับ17แล้วพอมาวันที่30ได้
ครับ
96กับ97
ครับ
97ครับ ได้ตัวเดิมได้19 97
97เพิ่มมา
คงจะเป็นวันพฤหัส
เดี๋ยวเราประมาณนี้แหละเนาะประมาณวันที่ 14
ว่า เราเก่งขนาดไหนเราถึงไม่กล้าคัดเลขปู่ออก
เลขบ่มักบ่
บ่แม่นบ่มักหรออาจารย์ ขน้อยเรียนแต่สามโต
ครับ
เออ
ก็ไม่เป็นไรแม่อาจารย์ก็เห็นด้วยอยู่แม่เด้อ
เอาไหมเอาไหม
ถ้าได้สามตัวก็ดีใจอยู่แต่อาจารย์บารมียังน้อยนะแม่นะ
ไม่ได้เสียหกตัวอาจารย์
ครับอาจารย์ใส่บาตรยังไม่ถึง100
อืมเอาหก
ครั้งอาจารย์คงไม่ได้หรอกแม่เอ้ยสามตัวก็ได้ อาจารย์ก็ชอบอยู่สอง
สองสอง
สอง
ถ้าไปได้ไกลสุดคงนี้อาจารย์ไม่ไกลหรอกก็คือ8ได้แม่เด้อ
28
28
ครับผมเพราะว่าก็ลองดูว่าจะตรงกับ
28 นะครับคุณผู้ชมพิมพ์เลยนะครับพิมพ์ไว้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 
เลขปู่ไหม เพราะว่าอาจารย์ก็
28 28ตามด้วยสาธุสาธุนะครับ
ภูมิสถานบ้านเรือนก็ดี ผีช้างนางป่าผีไหลผีนาผีป่าผีเขาผีเจ้าผีนายก็ดีบริวารก็ดีสัมภเวสีก็ดีขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุข ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุข ขอเดชะขอแผ่บุญกุศลนี้ไปถึงคุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์หลวงปู่หลวงตาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุข ขอเดชะขอแผ่บุญกุศลนี้ไปถึงคุณหวานคุณยาเจ้าของพระคาถาคุณเวทคุณมนต์คุณเลขคุณยัน ภาษาคอมก็ดีภาษาไทยก็ดีอักขระคาถาก็ดี <coughs> ผู้เจ้าของพระคาถาก็ดีขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุข ขอเดชะขอแผ่บุญกุศลนี้ <coughs> ให้คุณพ่อจรวดก็ดี ญาติพี่น้องทุกคนก็ดีอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดีในสถานที่นี้ก็ดีทางช่องก็ดีทีวีก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขอีทางบุญญาพลัง <coughs> ขอให้พี่ให้น้องขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจง <coughs> รักสมรักษาสุผู้ทุกคนขอให้พ่อจรวดก็ดีช่อง YouTube ก็ดีทีวีก็ดี ในสถานที่ก็ดีอยู่ต่างประเทศก็ดีนอกจากนี้ก็ดี ก็ขอให้ทุกๆคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ของทุกๆงวดเลยให้สลับ
ก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆก็ขอให้ข้าวดีน้ำดีนาดีฝนดีเด้อพี่น้องเจียเจียเจียข้าพเจ้าไปอยู่ในสถานที่ใด ในสถานที่ใดก็ดีไม่ว่าจะอยู่ที่ <coughs> นี่ก็ดีนอกจากนี้ก็ดีในเม็ดทรายก็ดีก็ขอให้กลายเป็นเงินเป็นทองเป็นข้าวเป็นของเงินไหลนองทองไหลมาก็ขอให้พี่น้องทุกๆคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ <coughs> ก็ขอให้สิ่งดีๆจงบังเกิดแก่พี่แก่น้องที่ร่วมทำบุญกุศลกับพ่อจรวดก็ดี
อ๋อ
<coughs> ทางช่องก็ดีทางอาจารย์ก็ดีก็ขอให้บุญบารมี
คนดูอยู่ทางบ้านก็ดีเด้อพี่น้อง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ครูบาอาจารย์ได้
คนเบิ่งอยู่ทางบ้านคือกันนะครับ
ศรัทธา และบวงสรวงก็ขอให้ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชจงเมตตาจงเมตตาจงเมตตาและเอ็นดูเอ็นดูช่วยเหลือก็ขอให้วันเวลาก็ขอให้เป็นย่านตายามดี วันชัยมาลาสีก็ขอให้ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชก็ขอให้เมตตาเด้อ
เช้าอากาศเย็น
ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดูแล้วช่วยพี่น้องด้วยขอให้ร่ำให้รวย ถูกหวย3ตัวก็ดี2ตัวก็ดี <coughs> ค้าขายก็ดี การงานก็ดี การเงินก็ดี หนุนดวงก็ดี ก็ขอให้โชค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 เฮงเฮงเฮง ก็ขอให้ชัยโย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 เด้อพี่น้อง ปีใหม่แล้วก็ขอให้ดวงดีมีชัย ทำสิ่งใดก็ขอให้ลาภให้ลื่น สิ่งใดที่ติดติดขัดขัดก็ขอให้กำจัดออกไป ปัญจมาเลชิโนนันโสปัตโตสัมโพธิมุตตมังเจตุจักกังปกาเสติธรรมจักกังปวัตติเอเตนะสัจจวัชเชนะ สาธุก็ขอให้ <coughs> เคาะเข็นอันใดที่พี่น้องได้ร่วมกระทำสรรสร้างบุญกุศลที่เปิดทางก็ขอให้
สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวท้ายๆคลิปเด้อเดี๋ยวผมจะเดินไปหลังศาลเด้อ
สิ่งใดบ่ดีก็ขอให้ปัดเป่าออกไปเด้อเฮงๆลำๆรวยๆ
จะท้ายคลิปนะครับ
ขอให้มีโชคมีชัยพุทธังประสิทธิโชคลาภธัมมังประสิทธิโชคลาภสังฆังประสิทธิโชคลาภก็ขอให้พี่น้องของข้าพเจ้าเพื่อนสนิทมิตรสหายคุณพ่อคุณแม่
อ๋อเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเดินไปเด้ออีกสักครู่เดียวเด้อ
พี่ปานาอา คุณพ่อคุณแม่ที่ทำบุญเมตตา
หลังศาลนะครับ
ช่าง ช่าง
ลูกหลานก็ขอให้
นับให้หน่อยนับให้หน่อย
เฮงๆลำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆลำๆรวยๆเด้อ
สาธุสาธุสาธุ สาธุ
ครับพี่น้องที่อยู่ไกลก็ดีกรุงเทพก็ดีต่างจังหวัดก็ดี
ครับ
ที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญก็ขอให้บุญกุศลอันใดที่พี่น้องได้กระทำเด้อ
ใครมีเหรียญบาทก็ใส่เหรียญบาทในเด้ออย่าใส่แบ่งหลายมันสิได้ลงโต้เด้อ
กับพ่อจรวดหรือว่าทางช่องก็ดี
ครับ
อาจารย์ก็ดีก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้ง ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีอยากมีกินขอให้ทำสิ่งใดก็ขอให้รุ่งให้เรื่องให้เจริญเจริญ ผ่านพ้นจาก <coughs> อุปสรรคไปได้ด้วยดีขอให้ปีใหม่นี้ก็ขอให้
ยาย ยาย
มีกินมีใส่รวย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 สุขสุขคนนะสาธุสาธุสาธุ
มียาย มีเหรียญบาทก็ใส่เหรียญบาทในเด้อเพราะว่าเหล็กไทยงามๆแน่
19
สาธุสาธุสาธุ
กาปยันตตาจะมีพยาสงกัตปตาจะมีสกาโหตุสพเพปี ปานิโนยังบันตมีสัพพโสสาธุขอเทพเทวาผู้สักสมรักษากับวิหารวิมานของท่านเด้อ ขอให้ท่านมาแล้วขอยินดีปีดากับลูกกับหลานเมตตาแก่พี่แก่น้องเพื่อประโยชน์และความสุข สาธุเจีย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 
สาธุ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 
ที่ได้โอนมาให้อาจารย์แล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วย
ครับ อ๋อครับ
ครับแล้วก็มีช่องเบาศักดิ์ด้วยแล้วก็ช่อง Khon Surin TV แล้วก็
ครับ
ของพี่อะไรนะ
พี่นิว
ประวัติพี่นิว
ครับ
ที่ได้ร่วมมาช่วยกันครับอันนี้เป็น
ครับ
อันนี้จากที่อุดรครับ1,100 ให้อาจารย์ครับ
ที่อุดร อ๋อครับ
แล้วก็มีฝากคุณ FC ครับที่ฝากมา
ขอบคุณเด้อขอบคุณ FC นะครับคุณผู้ชม ขอบคุณ FC นะครับที่ฝากร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ครับ แล้วก็ชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกัน ครับยอดเงิน 2,500 เนาะ เอ้ย 2,400 รวมที่ด้วยดิ 2,500 เนาะ เดี๋ยวนับใหม่เด้อ
นับใหม่
หนึ่ง
ไผกำเหรียญมาให้แน่จักเหรียญหนึ่งใส่ในกระเป๋าเนี่ยเอาเหรียญมาให้มันลงถ่ายโดยงามๆเบิ่งกำถ่ายครับ
เอาเหรียญเอาเหรียญเอาเหรียญเนี่ย
เอาหลายเนาะ เอาหลายเนาะ
5 8,000
เอา
อาจารย์ให้บ่พอใจ
บ่พอใจครับอยากได้เลขถ่ายงามๆนะ
2,400
จักบาท
เดี๋ยวรอกันเด้อหุ่นอ้าวพี่น้องร่วมสมทบอีกโยหุ่นทั้งหุ่นเอา ต่อยอดต่อยอดครับ ต่อยอดต่อยอดเอออยากได้เหรียญงามๆนะ
จกข้างมา
ครับ สาธุสาธุเดี๋ยวรอนะครับคุณผู้ชมรอหยอดเหรียญ งามๆได้มาแล้ว28
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ที่24แล้ว
แต่ว่ารออีกรออีกหน่อยนึง
เดี๋ยวขอภาพก่อน จะมีภาพ
ท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เรารอเลข
หยอดเดี๋ยวอีกสักครู่เด้อพี่น้องถือว่าหลังศาลหลังศาลเนี่ยผมยางไปหลังศาลเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ
ว่า ร่วมบุญมาได้โชคได้ลาภกับอาจารย์นะครับได้โชคได้ลาภ Khon Surin TV นะก็
ขอปากกาจดด้วยเด้อ
ปากกาเตรียมเด้อพี่น้อง
รวม
ปากกาเตรียมเด้อ
เตรียมปากกาเด้อ
พ่อแม่พี่น้องที่มารวมที่นี่ก็ เอามาร่วมด้วย
ครับ มาคือกันครับ
สักก็มาคือกัน
Khon Surin TV ก็มาแห้งแห้ง
มาแห้งครับทุกวันนี้มาแห้งครับ แรงไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับคือมือนี้
โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตของดีอาจารย์ครับของดีอาจารย์เจเด็ดนะครับคุณผู้ชมนี่ เบอร์โทรแต่สั่งตะกรุด
ครับอันนี้ตะกรุดนะครับตะกรุดแขวนหน้ารถนะครับอันนี้ก็ ค้าขายนะครับ
อะไรล่ะ เบอร์โทร
70
7
77
77
2477
2477พี่น้อง
2
2477เอาจดไว้แล้ว2477เด้อเร็วคักเนาะ2477
เรียบร้อยว่ะ
2477
เอาเขียนใส่กระดาษนี่เด้อพี่น้องเด้อตัวใหญ่ๆเลย2477ละกะ28
นะครับให้กับอาจารย์นะ2477นะครับนะครับคนก็
2477
เบอร์ฝันอาจารย์เนาะ
เบอร์เลขอาจารย์ชอบอาจารย์พอชอบอาจารย์ชอบต่องวดเนาะอาจารย์เดี๋ยวชอบต่องวดนะครับเดี๋ยวของดีก็คือวันที่14นะครับเด้อของดีวันที่14นี่
แล้วก็ ยอด
28
28ได้ไปกิน
เนี่ย เออเนาะเออ
ทางหนาทางหนาหน่อยหนึ่งนั่นละอ่ะ
ยอดเงิน
2477
ตัดเองเด้อแต่บอก
ตัดเอาเด้อเนาะ
ตัดเองครับ
ครับ ยอดเงิน จะถือจะได้ออกเท่านั้น ให้ช่างจรวดถือมันก่อนนะ
ถือทุกรอบ
ถือทุกรอบออกทุกรอบ
ครับ
นะครับสรุปตัวเลขเนาะนะครับมือนี้
ครับ
เป็นเลขอาจารย์ชอบนะครับ
ครับ
28
พี่จรวดเขียนให้แล้วนะครับ
เพิ่นว่าอาจารย์บอกว่าเอาไปมืออื่นก็ได้เนาะ
ครับ
มืออื่นเนี่ยน่าจะเป็นต่างประเทศนะครับ
ยอดนั้นยอดปัจจัยข้างล่างนะ2477นะ
ยอดเงินนะครับ2477นะครับ2477
นะครับมือนี้
ครับ
นะครับ
2882เลขอาจารย์ชอบเนาะ เลขยอด
ยอดเงิน
ยอดพี่น้อง
ครับยอดพี่น้องรวมกัน
ที่ให้ร่วมกันมา
ครับ
2477
ครับผม
โอ้ยจะเป็นเหลียงามเดียวประเทศนี้งามแห้งงามแห้งช่างจรวดงามแห้ง
เลขงามครับ
คือใครจะร่วมสร้าง ศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราชนะครับคุณผู้ชมก็คือหมายเลขนี้เลย
ครับ ตามนี้ได้
แล้วก็เบอร์โทร
ร่วมสร้างองค์ปู่ใหญ่ประมาณนี้เลยครับ
ครับเบอร์โทรนี่เนาะ
ครับ
เบอร์โทรช่างจรวด หรือว่าจะติดต่อไปทางอาจารย์ก็ได้นะครับที่ผมลงเบอร์ไว้เด้อพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆครับ
ด้านก็ได้ครับ ครับ ขอบคุณช่อง Khon Surin TV เนาะ
ขอบคุณหลายๆครับผม
Khon Surin TV ด้วยที่ได้มอบเงินมาช่วยแล้วก็ขอบคุณช่องพี่ฟ้าแล้วก็ช่องบ่าวศักดิ์ของทีนิวด้วยแล้วก็ทุกช่องที่รวมมา
ครับ ทุกช่องทุกช่องครับ
ครับได้ยอดเงินประมาณ12,000ครับ
ครับเดี๋ยวมาเรื่อยๆแหละ
ประมาณ มาเรื่อยๆครับ
ขอมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม
ครับ ขอให้ปู
ครับ
เยอะๆ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้ร่วมสร้างด้วยกันคนละนิดคนละหน่อยคนละบาท 2 บาท
ร่วมปัจจัย ร่วมสร้างด้วยกันคนละนิดคนละหน่อยคนละบาท2 บาทก็ถือว่าได้ร่วมสร้าง
ครับ
พอสร้างปุ๊บคนมากราบไหว้เยอะเราก็ได้บุญได้ไปถ้าเราสิ้นอายุใครไปยังได้เกิดในภพภูมิที่ดีเนาะ
ครับ
หรือว่าคนมากราบไหว้เยอะเราก็เป็นหนุนโชคเราไม่ให้ดวงเราตกให้ดวงชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ถ้าดวงขึ้นแล้วก็ทำอะไรก็ขึ้นตลอดครับ
ครับ
ครับก็เป็นได้ร่วมบุญด้วยกัน
เป็น ครับอ่ะนี่เด้อครู องค์ดำนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เราจะร่วมสร้างองค์ใหญ่ด้วยกันนะครับเราจะร่วมสร้างองค์ใหญ่ด้วยกันสวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ